สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพบกับแม่เพ็ญคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า สิมาคั่วไข่ใส่น้ำพี่น้อง แต่ว่าติดแก๊สไว้แล้วจ้า รอให้มันเดือดก่อนพี่น้อง จั่งค่อยสิเอาไข่ใส่
หม้อเดือดแล้วจ้ะแม่จ๋า
หม้อเดือดแล้วก็สิเอาไข่ใส่พี่น้อง ไข่ใส่แบบนี้เลย
ใส่ลงไปจ้ะ
ลูกๆมัก เนี่ยคือแบบคั่วไข่นี่กะกินได้หมดครอบครัว ครอบครัวมักชอบจ้ะพี่น้องจ้า แม่เพ็ญก็มักเฮ็ดให้ลูกกิน มักกินพร้อม คั่วไข่ใส่น้ำจ้ะ เมนูง่าย เมนูง่ายประจำเฮือนจ้ะ
จักหน่วยแล้วล่ะแม่
ห้าคนพุ้นว่าจ้ะ
โอ้โห เดือดป๊อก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 
ใส่ลงไป ถ้าบ่เฮ็ดหลายมันก็สิบ่อิ่ม แม่เพ็ญเป็นคนเฮ็ดกับข้าว แม่เพ็ญดีใจจ้า เฮ็ดให้ครอบครัว เฮ็ดให้ที่รัก เฮ็ดให้ลูกๆกินเด้พี่น้อง มันเป็นแบบความสุข ลูกอิ่ม ไทเฮือนอิ่มจ้ะ คั่วไข่ใส่น้ำ ค่อยๆคนไปเด้พี่น้อง ค่อยๆคน คนจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ เดือดเลย ไข่เหลืองสิแตกแน่บ่แตกแน่จ้ะ
จักหน่อยก็สิเป็นเนื้อไผเนื้อมันก็สิงามนะจ้ะ
แม่น เพราะว่าอย่างที่ให้มันมีไข่ขาวไข่เหลืองอยู่นำจ้ะ แม่เพ็ญสิเบาแก๊สจักหน่อยหนึ่งก่อน ไม่เกิดไฟแฮงเลย ไฟแฮงเนาะ พี่น้อง แตกแล้ว
จะยกขึ้นมาเบิ่งดูจ้ะแม่ ใส่ช้อนตักขึ้นมาเบิ่งนี่จ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะเริ่มงามแล้วจ้ะ
สิเอาผักใส่ละจ้ะ
สีงามเป็นตากินตาแซ่บจ้ะ
แม่น พี่น้อง ผักไอ้หอม
ต้นหอมกับผักชี
จ้ะ หอมป้อมจ้ะพี่น้อง เอาใส่ไปเลย ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้พานจ้ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ได้ไอ้ดอกหอมมาจ้ะพี่น้อง ใส่เข้าไป คนบัดนี้จ้ะ
คนนะพี่น้อง
คนแล้ว คั่วไข่ใส่น้ำเนาะ ผักเฮามักผักหยังเฮาก็เอาใส่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่เพ็ญน่ะใส่ส่ำนี้จ้ะ เริ่มสิมีสีสันแล้วจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็สิเอาน้ำปลาใส่พี่น้อง ใส่ตามเฮามักนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ปลาร้า ปลาร้าต้ม ผงชูรส ใส่หน่อยก็แซ่บ ใส่หลายก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
เป็นตาแซ่บแล้วจ้ะ
จ้ะ ให้นี่ยุบก่อนเนาะ
พุ้นล่ะจ้ะ
พี่น้องมาดูนะ
สีสันน่ากินแท้จ้ะ
เริ่มยุบแล้วพี่น้อง เอาบักพริกใส่จ้ะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเนาะเจ้าปา
แม่น แม่เพ็ญสิบ่โขลกบักพริก เพราะว่ามันเผ็ด ใส่แบบนี้เลย เฮ็ดแจ่วกินต่างหากจ้ะ มาพี่น้อง ใส่ต้นหอม
โอ้โห
แบบบานๆ
แบบนี้เป็นเซต โอ้ พุ้นล่ะจ้ะ
ไข่ขาว ไข่เหลือง
เนื้อนุ่มๆ จะเด้งๆ
แม่น
ดึงๆๆๆ เลยจ้ะ
อุ้ย พุ้นล่ะ เด้งๆ จ้ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า